อัปเดต Road to Miss Grand Thailand twenty twenty-five Southern ภาคใต้ สตูล ยะลา นราธิวาส นครศรีธรรมราช เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ตรัง ปัตตานี ราชบุรี สงขลา ชุมพร ระนอง พัทลุง ภูเก็ต พังงา กาญจนบุรี กระบี่ Thanks for watching.